โอเค Fill in the plot อันนี้ยาก ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ แต่ครูจะมีเรื่องเล่าให้ต้องไปอ่านเองนะ เป็นเรื่องหมูสามตัว ซึ่งแล้วครูก็จะให้คำศัพท์ให้ประโยคมาในนี้นะ โอเคไหมตัวนี้ประมาณ ห้า ข้อนะ ซึ่งเราก็จะต้องเติม initiating event initiating จำได้ไหมว่าตอนที่เราทำ plot analysis เรามีอะไรบ้าง มันก็จะมีเหตุการณ์เริ่มต้น introduction เรียกว่า exposition ใช่ไหมแต่อันนี้เขาต้องการเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์แรกนะหมูสามตัว ถ้าจำเรื่องมันได้มันเป็นไงหมูสามตัว กับหมาป่าจำได้ไหมอืมถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องสนใจไป มันมีทั้งรูปคอยให้เราดูด้วยดูด้วย แล้วก็คำศัพท์ โอเคไหมมันจะช่วยเราระดับหนึ่งว่าเฮ้ยต่อไปมันจะเป็นยังไง มันก็จะหาประโยคมันก็จะประมาณเนี้ย big bad wolf tries to but try to ทำอะไร try to ทำอะไรไม่รู้อ่า but it but is unable to blow down trick เอ่อ brick brick house อ่าแสดงว่าเขาสร้างบ้านด้วย brick ใช่ไหมแต่อันนี้สร้างบ้านด้วยอะไร ไม้เนี่ยอ่านว่า stick เนาะ stick house อย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอถึงจุด climax มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง boiled boiled โดนต้มนะโดนต้ม สุดท้ายอ่าแล้วก็นี้ก็มาอ่าหมูตัวที่สองหนึ่งสอง move into the brick house with pig three ก็แสดงว่าสามตัวนี้อยู่ด้วยกันใช่ไหม resolution จะเป็นยังไงเนี่ยเขาก็ happy ending อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ พอจะได้ไหมได้แหละ <laughs> ได้ไม่ได้ก็ก็ไปดูเองแล้วกันในข้อสอบนะ โอเค ทีนี้อ่าอันนี้คำที่ควรรู้มันคือคำว่า satire นะ satire irony sarcastic sarcasm เนี่ย sarcasm อ่าคำเหล่านี้แปลว่า จริงๆ ทุกอันน่ะต่างกัน แต่ครูเอามารวบเป็นความหมายเดียวกันคือประมาณว่าเสียดสีประชดประชันนะเสียดสีประชดประชันเขาถามว่าอันไหนอ่ะมันเป็นการเสียดสีประชดประชันเรื่องของการ quarantine นะอ่า quarantine มันก็คือพัก สิบสี่ วันเนาะอ่า people normally อ่าอันนี้เขาบอกว่าคนเวลาปกติเนี่ยจะแชทกันโดยไม่คุยกันเลย เป็นสังคมก้มหน้าใช่ไหมเป็น social ignorance อันนี้เป็น social ignorance นะในขณะที่อ่าพอถึงเวลา quarantine ปั๊บเฮ้ยก็อยากออกไปข้างนอกไปปั่นจักรยานไป park นะ people go to the park อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นจริงในในยุโรปนะเออพอแบบให้ quarantine ปั๊บนางก็มามา park กัน บ้าบอนะหรืออันนี้ล่ะอ่า quarantine หรือเปล่าอันเนี้ยมันเน้นที่ว่ามันต้อง satire ด้วยนะ แล้วก็มันต้อง quarantine ด้วยนะ โอเคไหมอันนี้ถือว่าเป็น quarantine ไหม อ่าก็คืออย่างพวกเราก็อาจจะรับปริญญาไม่ใช่ จบปุ๊บ <laughs> เราไปประกาศด้วยการที่ใช้อะไร ใช้กล้อง วี อาร์ อย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ใช้กล้อง วี อาร์ แล้วก็รับเอ่อรับได้ฉันได้รับจริงๆละโอเค เป็น Metaverse มาก อันนี้เป็น Metaverse นะโอเค and then ทีเนี้ยอันนี้มันไม่ใช่ มันถือว่า quarantine นั่นแหละ แต่ว่าจริง ๆ แล้วพวกเนี้ยมันเป็น social distancing ก็ได้ถูกไหมคือไม่ต้อง quarantine อะเนาะใช่ไหมอืมมันเป็น social quarantine หรืออ่าไม่ใช่ social distancing นะอ่า working from home day one วันแรกโอ้โหหลังอย่างหล่อนะวันแรกอย่างหล่อพอต่อมาเป็นไงอ่า working from home day two <laughs> is I อ่าครูเป็นอย่างเงี้ยครูเป็นแบบอีกกรณีเนี่ยโอเคเออพอวันที่สองปั๊บพุงโผล่หนวดเขาไม่ได้โกนนะโอเค and then ทีนี้ when the holiday when your holiday has been cancelled อ่าอันนี้มันอ้าวมันไม่ไปเว้ย หน้าจอมันไม่ไป What's wrong? นี่หน้าจอมันนิ่ง What's wrong? อ่ะคือ stop ก่อน I stop อ่ะ stop อันนี้ด้วย